โอ้โห legendary ครับสมชื่อครับ สมศักดิ์ศรีจริงๆครับหัวหน้าทีมฝั่งนี้ฮะ โอ้โหแล้วแกนะฮะตอบตอนที่32นะฮะ YouTube นะฮะ อย่าลืมเข้ามากันด้วยนะครับโอ้โหแล้วตอนนี้หัวหน้าทีมฝั่งนู้นเขา double kill ไปแล้วครับโหดร้ายจริงๆฮะ โหดร้ายจริงๆครับเทพเจ้าทูน่าครับ เทพเจ้าทูน่าครับ หาหิวเลยครับชื่อนี้
หลอดช็อกอีกแล้วครับมาหลอดช็อกคลิปอีกแล้วฮะ มาหลอดตัวนี้มันยังไงกันครับเนี่ยแล้วเป็นลุงตี้ครับโอ้โหลุงตี้ครับเก็บไปได้ฮะหนึ่งตัวครับแล้วตอนนี้ fight นี้ยังไงฮะ fight นี้ทีมแดงจะยังไงครับเยอะกว่าด้วยครับตอนนี้ครับจังหวะนี้สวยเลยครับจังหวะนี้สวยเหลือเกินครับแต่ว่าฟลอเรนติโน่เขาเก็บไปหมดเลย
เด็ดค้างครับก็โดนแล้วเรียบร้อยฮะ แล้วเกมนี้จะพลิกเป็นของ ทีมของน้องแม็กหรือเปล่าฮะ ทีมน้องแม็กจะพลิกชนะได้หรือเปล่าแล้วฟลอเรนติโนมาลำติดกำแพงครับ เป็นมุมที่ฟลอเรนติโนลำยากแต่ยังลำได้ฮะ
ฟลอเรนติโน่เอาแล้วครับ ตอนนี้ทำสกอร์นะฮะน่าดูฮะ สกอร์เท่ากันเดี๋ยวดูว่าใครจะได้ MVP นะครับตอนนี้เทพเจ้าทูน่า double kill ไปแล้วนะฮะ